สวัสดีครับทักทายคอบอลทุกท่านด้วยนะครับเอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงครับเจอกันวันอาทิตย์ที่10พฤศจิกายน2567นะครับค่ำคืนนี้เดี๋ยวลุ้นในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันเหมือนเดิมวันนี้ผมไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับเลือกเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเลสเตอร์มาพรีวิววิเคราะห์วิจารณ์ฝากคอบอลนะครับเล่นกัน 3 ทุ่มตรง matchday ที่ 11 ของฤดูกาลนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะฮะฝากคอบอลไปด้วยใครที่อยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับแลกเปลี่ยนข่าวคราวฟุตบอลสอบถามทัศนะเพิ่มเติม @eak99 คอบอลแฟนบอลอย่าลืมเข้ามาทักทายกันนะครับความพร้อมของทั้งคู่แมนยูก่อนแข่งมีอยู่12แต้มส่วนเลสเตอร์ซิตี้มีอยู่10แต้มนะฮะอยู่ครึ่งล่างของตารางทั้งคู่แต่ว่าแต้มในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยตั้งแต่ อันดับ7อันดับ8ไล่ลงมาอันดับ10กว่าเนี่ยแต้มมันหนีกันไม่เยอะเพราะฉะนั้นผลแพ้ชนะนัด2นัดเนี่ยรู้เรื่องเลยเหมือนกันทั้งคู่น่าจะเน้นเต็มที่เพราะว่าเป็นแมตช์ที่เล่นแล้วเดี๋ยวจะมีเบรกทีมชาติอีก2สัปดาห์ไปดูผลงานของแมนยูก่อนนะครับ5เกมหลังสุดทุกรายการชนะ2เสมอ2แพ้1รุดฟานนิสลอยเข้ามารับช่วงต่อเป็นกุนซือชั่วคราวจากเอริกเทนฮากผลงานดีนะครับ3เกมก็คือชนะเลสเตอร์ 5-2 ในคาราบาวคัพเสมอเชลซี 1-1 ในพรีเมียร์ลีกแล้วก็กลางสัปดาห์ลุยศึกยูโรปาลีกก็ชนะ PAOK มา2-0 3นัดซัดไป8ประตูนะครับส่วนเลสเตอร์ซิตี้5เกมหลังสุดพรีเมียร์ลีก4เกมแล้วก็ฟุตบอลคาราบาวคัพ1เกมชนะ2เสมอ1แพ้2แล้วไม่ชนะใครมา3เกมติดต่อกันนะครับ คู่นี้เข้าไปดูสถิติเจอกัน5เกมหลังสุดทุกรายการแมนยูเหมือนจะดูดีกว่านะครับชนะไปถึง3เสมอ1แล้วก็เลสเตอร์ชนะได้1ครั้งนะครับเช็คความพร้อมในเรื่องของนักเตะ แมนยูนะครับประตูโอนาน่าแนวรับมาไทเดลิกนีลิสโดมาติเนสมาสลาอุยแล้วก็ดาโลเป็นแผง back four นะครับคู่มิดฟิลด์ใช้อูกาเต้คาซิมิโลเกมรุกบูโน่เฟอร์นันเดสเกมนี้น่าจะพักอมัดเดียโลนะครับที่ฟอร์มดีในเกมกลางสัปดาห์อาจจะใช้กานาโชและก็มาคัตแรดฟอร์ดหน้าเป้าลัสมุดฮอยลุนนะครับส่วนเลสเตอร์ชุดนี้เกมรุกเจมี่วาร์ดี้นะครับรวมไปถึงบูนาโนเต้ริม2ฝั่งฟาตาวูกับทางด้านมาวีดีดีคู่กลางเอ็นดีดีกับโอลิเวอร์สกิปแนวรับวอลฟาร์ดมีโอโครีแบ็คขวาซ้ายริคาโดเปร่ากับเจมส์จัสซินประตูเป็นเฮอร์มันเซน ผมมองในเรื่องของความคึกคักนะฮะเกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายของรุดฟานนิสรอยที่จะคุมทีมแล้วโอ้โหมันเหมือนเขียนบทมาเหมือนกันนะครับว่าเกม ที่4ที่รุดฟานนิสรอยมารับเป็นกุนซือชั่วคราวก่อนที่อโมริมจะเข้ามาเนี่ยจะปิดฉากด้วยการเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ผมเชื่อว่านักเตะคึกคักแน่ นักเตะชุดเดียวกันนะครับระบบเหมือนกันนะครับทำไมยุคของเอริกเทนฮากกับ รุดฟานนิสรอยผมมองถึงเรื่องความแตกต่างความกระหายวิธีการเล่น ดูในยุคของรุดฟานนิสลอย มันจะดูคึกคักเล่นแล้วมีความกระหายในการที่อยากจะเล่นบางเกมมีทรงด้วยซ้ำส่วนเลสเตอร์ซิตี้ผมก็เชื่อว่าคงมาเน้นรับเหนียวๆแล้วก็รอจังหวะสวนกลับเพราะว่ามีมาวิดีดี้กับฟาตาวูที่เป็นเกมรุกที่มีความเร็วแล้วก็มีตัวจบสกอร์คมๆอย่างเจมี่วาร์ดี้อาจจะมายืนพื้นยันเสมอเก็บแต้มอะไรเงี้ยแต่ผมมองในเรื่องของความคึกคักนะทรงแมนยูในยุคของรุดฟานนิสลอยถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวผมเชื่อว่าวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้แบบสบายๆทิ้งทวนรุดฟานนิสลอยนะครับทิ้งทวนรุดฟานนิสลอยก่อนที่จะมอบงานต่อให้กับทางด้านอโมริมที่จะมารับช่วงต่อนะครับคู่นี้ผมชอบไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเกมที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมเจอกับอิปสวิชคู่นี้เชียร์ทางด้านเจ้าถิ่นนะไก่เดือยทองน่าจะไล่ถลุงอิปสวิชไปได้แบบขาดลอยนะผมชอบโซลันกี้เบรนแนนจอห์นสันแล้วก็ซอนฮามินเกมนี้น่าจะได้ออกซ้ายเป็นตัวจริง2คู่วันนี้เจ้าบ้านล้วนๆเลยนะครับค่ำคืนวันอาทิตย์เอกมะขาวชี้ชัดฟันธงไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ @EAK99 พูดคุยเพิ่มเติมวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ